พอยท์ AIS คะแนน AIS สามารถสแกนถุงเงินได้ ทำไงไปดูกันครับ
ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปตรง Play Store เลยครับ พิมพ์คำว่า AIS เลยก็ได้ครับ ตัวแรกเลยนะครับ ติดตั้งได้เลย รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ เราสามารถเข้าไปล็อกอินแล้วก็เช็คคะแนนหรือ point ของ AIS ได้เลยครับ ว่าเรามีกี่คะแนน หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่หน้าสุดท้าย เข้าไปได้เลยครับ ล็อกอินครับผม ใส่เบอร์โทรของเราครับ เริ่มต้นนะครับ ขอรหัส OTP นะครับ ก็จะส่งมาเครื่องเรานะครับ ตกลงเลยนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็มี point อยู่ 126 point นะครับ ถ้าเกิดเราจะไปซื้อของร้านที่มีถุงเงินนะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับคำว่าสแกนครับ อนุญาตเลยนะครับ ครับ สามารถสแกน QR code ของถุงเงินของร้านค้าได้เลยครับ แค่นี้ครับผม